คือวันนี้นะครับทุกคนผมมีนี่ หวยขูดเกาหลีกำลังดังมากคิดมากสำหรับคนไทยที่อยู่ในเกาหลีหรือว่าเกาหลีเองก็ช่างนะครับตอนนี้ดังมากใน TikTok วันนี้ผมซื้อมา ทั้งหมดห้าใบนะครับทุกคน ใบละพัน มูลค่ารางวัลอยู่ที่ตัวนี้นะครับทุกคนอาจจะกลับหัวแต่ทุกคนน่าจะเห็นเนาะ ห้าร้อยล้านวอนนะครับทุกคน เป็นเงินไทยเดี๋ยวขอนึกก่อน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TheAntBabyChannel นะครับ คือวันนี้นะครับทุกคนผมมีนี่ หวยขูดเกาหลีหวยขูดอีกแบบหนึ่งของเกาหลีนะครับ ปกติหวยขูดเขาจะมีอยู่สามระดับนะครับทุกคน ผมซื้อมาระดับกลางระดับ มันจะมีราคาห้าร้อยวอนแล้วก็ห้าแล้วก็ หนึ่งพัน วอนแล้วก็ สองพัน วอนนะครับ ส่วนที่ผมซื้อมาเป็นราคา หนึ่งพัน วอนผมซื้อมาทั้งหมด อยู่ที่ห้าใบนะครับทุกคน คืออยากบอกว่าหวยนี้หวยตัวเนี้ยหวยขูดแบบเนี้ยกำลังดังมากคิดมากสำหรับคนไทยที่อยู่ในเกาหลีหรือว่าเกาหลีเองก็ช่างนะครับตอนนี้ดังมากใน TikTok ถ้าเผื่อใครที่ TikTok อาจจะมีผ่านหูผ่านตาไปนะครับ คือวันนี้เรามาดูกันว่าผมอ่ะจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับถ้าใครรู้แล้วจะดูต่อก็ได้หรือว่าจะผ่านเลยก็ได้นะครับไม่ว่ากัน เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีลุ้นโชคเขาลุ้นกันยังไงแบบไหนขูดยังไงแล้วก็ตัวเลขตัวไหนถึงจะได้รางวัลนะครับ มูลค่ารางวัลอยู่ที่ตรงนี้นะครับทุกคน ห้าร้อยล้านวอนนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราดูไปดูพร้อมกันว่าผมจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่าไปไปกันเลยครับ มาครับทุกคน นี่ให้ทุกคนดูชัดๆไปเลยนี่ก็คือ ไอ้ราคานะครับที่ซื้อมา หนึ่งพัน วอนก็คือนี่ก็คือเงินรางวัลสูงสุดนะครับห้าร้อย ล้านวอนนะครับทุกคน นี่ครับให้ทุกคนดูชัดๆไปเลย เริ่มจากใบแรกก่อนเลยนะครับทุกคน ที่ผมเห็นเขาขุด ผมอยากบอกว่า <laughs> นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับที่ซื้อหวยขูดมาปกติจะซื้อแต่ล็อตโต้นะครับเพราะรางวัลมันใหญ่มาก นี่มาดูรางวัล เห็นเขาขูดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะขูดตาม แถบนี้ว่าตัวไหนที่มันเหมือนตัวนี้นะครับทุกคนถ้าเหมือนตัวนี้ก็คือได้รางวัลน่าจะประมาณนั้นเห็นเขาบอกว่าตัวนี้มันจะมีตัวเลขอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นเป็นตัวอะไรมาพร้อมกันเลยครับใบแรกเลยนะครับ เลขอะไรครับทุกคน อืมมาแล้วครับเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งมาแล้วทุกคน จะชัดเราจะชัด มาดูช่องที่สองต่อเลย วางดีกว่าเนาะจะถนัดเนาะ นี่สองอ๋อเลขแปด ไม่ได้ช่องสามไหม เขาหากินง่ายนะขูดแบบนี้ก็ได้รางวัลเป็นหลักร้อยล้านแล้วเนาะทุกคน หวยเขานี่อะไร แค่นี้เขาเล่นเป็นเหมือนกับของเด็กเล่นบ้านเราเลยเนี่ย <laughs> เอา ต่อไปสิ อ๋อไม่มีเลยทุกคนไม่มีเลย ไม่มีเลขหนึ่งเลย สุดท้ายดูสิ โอ้ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ดูสิ ดูเงินรางวัลสิ โอ้ถ้ามันตรงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนี่ให้ทุกคนดูชัด ทุกคนดูชัดนะครับ ดูนะ อ้าว ข้างล่างตัวเลขนะครับทุกคนมันจะมีเงินรางวัลบอกด้วยว่าเท่าไหร่ ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ก็คือยี่สิบล้านวอนตัวนี้ห้าร้อยล้านวอนเลขเก้านะครับ ตัวนี้หนึ่งหมื่นเลขสี่หนึ่งหมื่น เลขเจ็ดหนึ่งหมื่น เลขสามก็ห้าร้อยล้านวอน นี่เลขหกห้าพัน สงสัยประมาณน่าจะประมาณนี้นะทุกคนถ้าเลขตัวนี้สมมตินะว่าเป็นเลขเก้าตัวนี้มีเลขเก้าก็คือน่าจะได้รางวัลนะครับทุกคนต้องให้ตรงกับเลขข้างหน้านะครับ ไปใบที่สอง ต่อด้วยใบที่สอง ที่สองเราได้เลขอะไรเลขหกทุกคน เมื่อกี้เลขหกเงินรางวัลเท่าไหร่ดูสิ เลขหกห้าพันวอนทุกคนโอ้ยไม่เอาไม่เอาครับเลขหกไม่เอาไม่เอาเอาเลข เอาดูสิ โอ้เลขนี้ใบนี้เลขสองห้าพันวอนนะครับ เหมือนกับของเด็กที่ว่าซื้อตามร้านค้าร้านชำขายของชำตามบ้านนอกเลยทุกคน โอ้มีนี่มีแค่หลักหมื่นหลักพันนะครับทุกคน เลขเจ็ดเลขเจ็ดมาแล้วโอ้ยเลขเจ็ดเลขเจ็ดยี่สิบล้าน เลขแปดโอ้ย ห้าร้อยล้านเอามีเลขหกไหม โอ้เลขหก เออเลขหกก็เราได้หนึ่งพันนี่หว่า ได้หนึ่งพันทุกคน หนึ่งพันวอน เอาคืนทุนไปแล้วหนึ่ง ไปที่สามครับทุกคน ที่สาม เราเราเราเอาลุ้นอย่างนี้ดีกว่าเราเอาเงินรางวัลก่อนดีกว่าว่ามีเท่าไหร่ ตัวนี้ยี่สิบล้านวอนนะครับทุกคน ไอ้ตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็ยี่สิบล้านวอนเหมือนกันครับ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ห้าพันทุกคน ไอ้ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้หนึ่งหมื่นหมื่นวอน นี่ก็หนึ่งหมื่นนะครับ ต่อมา เฮ้ยห้าร้อยล้านวอนอยู่ข้างหน้าทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันห้าร้อยล้านวอนคือเลขตัวไหน โอ้เลขหกทุกคน ทำไมไม่ขึ้นอยู่ไอ้ตัวนี้ล่ะ โอ้ยบ้าละเราขึ้นตัวนี้ใช่เลยเอาลุ้นกันทุกคน ฮึดฮึดฮึด โอ้เลขห้าทุกคน เฉียดเฉียดเฉียดเอาตื่นเต้นได้ได้ตื่นเต้นนะดูสิเลขห้าอยู่ตรงไหนมีไหม ได้ทุนไปแล้วหนึ่งนะทุกคน โอ้ใบนี้ไม่มีเลยใบนี้ไม่ได้สองใบแล้ว มาใบที่สี่กันทุกคนง่ายไหม ลุ้นห้าร้อยล้านวอนนะแต่ทำแค่เนี้ย ทำง่ายมากนะ เอาเหมือนเดิมลุ้นแบบนี้ลุ้นดีกว่านะทุกคนเนาะ ดูราคาเงินก่อนแล้วกันราคารางวัลก่อน เออห้าร้อยรางวัลอยู่ตรงนี้ทุกคน มีห้าร้อยรางวัลแค่เดียวแต่ใบแรกมีห้าร้อยรางวัลเอ้ยมีสองอันแล้วห้าร้อยรางวัลทุกคนมีลุ้นมีลุ้น ห้าร้อยรางวัลสองอันแล้วนะ เอามาสิ หนึ่งหมื่น อันนี้ยี่สิบล้าน อันนี้ห้าพัน อันนี้หนึ่งหมื่นมาทุกคน มาดูกันห้าร้อยรางวัลจะเป็นของเราไหมเอาดูตัวเลขก่อนแล้วกันเนาะ เลขอะไร เลขเจ็ด อันนี้ล่ะ อันนี้เลขแปด มาทุกคน พร้อมนะ ห้าร้อยรางวัลเลขเจ็ด โอ้เลขสอง โอ้ยเอาดูสิมีเลขสองไหม ได้ ได้ทุนไหมเราเนี่ย โอ้เลขสองไม่มีทุกคน ห้าร้อยวันอุตส่าห์โผล่มาตั้งสองอันไม่มีเลย อ่ะ ใบสุดท้ายครับทุกคน ใบที่ห้าใบสุดท้าย เหมือนเดิมดีกว่าลุ้นดีเนาะ หาเงินรางวัลก่อนราคาเงินรางวัลก่อน ห้าร้อยรางวัลอยู่ตรงนี้ สว่างนะทุกคน ไฟสว่างนะตอนนี้เวลาก็น่าจะเที่ยงคืนแล้วมั้งผมทำคลิปเพิ่งเลิกงานมา วันนี้เลิกงานสี่ทุ่มครึ่งนะครับเลิกงานตอนนี้งานเยอะมาก ห้าร้อยรางวัลมีอันเดียวทุกคน เราเรามาดูตัวเลขนะเลขอะไร เลขหนึ่งครับ ดูรางวัลใหญ่เราสิเลขหนึ่งไหม โอ้เลขแปดทุกคน เฮ้ยเอาดูสิ มีเลขแปดไหม เลขแปดไหม โอ้เลขเจ็ดก็มาอยู่ตรงนี้ โอ้เลขแปด <laughs> เอา ทุกคน ซื้อมาห้าพันได้คืนสองพัน ได้ ใบละพันเอานี่ เลขแปดตรงกันผมได้หนึ่งพันนะทุกคนเห็นไหม โอ้เสียดายมากตอนนี้ห้าร้อยล้านวอนมาตั้งสองแต่ไม่มีเลย เอาฉีกไว้เดี๋ยวไปแลก ไปซื้อไปแลกต่อ หนึ่งอยู่ไหนเนี่ย เลขหกตัวนี้เออเลขหกตัวนี้ โอเค ได้มาขึ้นมาสองพันนะครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับทุกคนซื้อมาห้าใบถูกไปสอง ถูกใบได้ใบละพัน ซื้อมาห้าพันได้สองคืนสองพันขาดทุนไปสามพัน ห้าร้อยล้านวอนแต่ก็ทำเหมือนของเด็กเล่นเลยทุกคนลุ้นง่ายมาก เป็นไงครับ นี่ก็คือการเสี่ยงโชคอีกแบบหนึ่งของเกาหลีหวยขูดมีทั้งหมดอยู่สามระดับนะครับทุกคน ผมจำไม่ได้ระดับห้าร้อย ห้าร้อยวอนนี้เงินรางวัลอยู่อยู่ที่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นระดับอีกสูงก็คือระดับที่สามก็คือราคา จะอยู่ที่ราคา สองพัน วอน เงินรางวัลจะอยู่ที่สอง สอง สอง สองพันล้านวอนเหมือนกันนะครับทุกคน เป็นไงครับ โอเค คลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก่อนจากกันไปฝากให้ทุกคนกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน เดี๋ยวไว้ดูกันคลิปหน้าว่าผมมีอะไรไหมทุกคนดู สำหรับวันนี้ตอนนี้คลิปนี้ต้องคงต้องลาไปก่อนไปแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย สองพันวอน